คนเราชอบถามคำนี้ครับไม่มีคู่แล้วแก่แล้วจะอยู่ยังไงแสดงว่าคุณคิดว่าคุณเอาคู่ของคุณเป็นสรณะนะครับคุณไม่ได้คิดว่าคู่ของคุณมีสิทธิ์จะจากคุณไปก่อนก็ได้จากเป็นก็ได้จากตายก็ได้จากเลิกก็ได้จากมีเมียน้อยก็ได้จากมีคนอื่นก็ได้แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมากเอาเข้าจริงคนที่อยู่รอดไปถึงวันสุดท้ายตลอดรอดฝั่งของคนคนเดิมแบบ20จนถึง80แล้วนะน้อยกว่าคนที่เราเรียกว่าเขาเรียกว่าระหว่างทางแยกย้ายกันไปซะอีกดังนั้นนะครับอย่าไปคิดแบบนี้ว่าคนเราต้องมีคู่คนเราต้องมีลูกต้องมีหลานต้องมีอะไรแล้วกูจะไปพึ่งพาเขาถ้ามีมันก็ดีแต่ต้องมี plan B ในชีวิตอยู่ด้วยว่าถ้าเกิด6 5 70เราต้องการเก็บเงินไว้สักก้อนหนึ่งวางแผนชีวิตตัวเองไว้ว่าสุดท้าย retire แล้วถ้าต้องอยู่คนเดียว plan B ตรงนี้เราจะทำอย่างไรดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุ30 40 หรือ 50 นะวันนี้ยังมีเวลารีบคิดรีบ plan เพราะสุดท้ายตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้ามีใครให้พึ่งก็ถือว่าโบนัสโชคดีถ้าไม่มีฉันยังมี plan B ว่าฉันอยู่ได้ไม่ต้องไปร้องแรกแหกกระเชอหาใครในเรื่องของความสุขในชีวิตตรงนี้เนี่ยลองมาเรียนคอร์สชื่อ Happiness Bible ดูสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวคุณจะรู้ว่าเคล็ดลับของความสุขกับการที่คุณอยู่กับตัวของคุณเองคุณต้องทำอะไรบ้างมันไม่ใช่สิ่งที่ทำไม่ได้ทุกคนทำได้สนใจทักเข้ามาได้ครับ